ข่าวสดปะโททางกะละมัง ตุ้งแช่ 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 ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แสงแสบตามาก มีข่าวว่ะ กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ใครวะ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมเออร์เลอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องเออร์เลอร์นะครับ วันนี้จะมาประกาศถึง อ่ะ คลิปแป๊บนึง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเออร์เลอร์นะครับ วันนี้เราจะมาแถลงการณ์นะครับ พักนี้ไม่ลงคลิปเพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจ เบส ขี้เกียจ เบส motherfucker จะเปิดเทอมอีก 2 วัน เบส motherfucker โอเค motherfucker เบส โอเค เบส motherfucker โอเค ก็อีก 2 วันจะเปิดเทอม เย้ ดีใจจัง <laughs> โคตรดีใจอะ จะมานั่งบ่นคนเดียว แม่ง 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 วันนี้จะมาพูดถึงการเป็น caster นะฮะ โอ้ มืดว่ะ นี่มันแสงไฟโคตรสว่างแสบตา บอลเกนกิ ไอ้กูบ้า เออ บ้าแบบยอมรับ โอเค วันนี้ถึงจะพูดของช่องการเป็น caster ครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจในการเป็น caster ไอ้นี่มัน แรงบันดาลใจการเป็น caster เท่าไหร่ ผมก็เลยกะว่าจะทำคลิปพวกเทอร์โบถ่ายหน้าตัวเองนี่แหละนะฮะ ไม่คิด cast เกมแล้ว เพราะว่าหาโปรแกรมอัดที่เหมาะกับผมที่ใช้ง่ายไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะอัดเป็นบางครั้งบางคราว ไอ้บางคราวคืออะไรวะ ก็นี่เขาอ่านสคริปต์แป๊บ